สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่โอมเข้ามาข้างใน เข้ามาในซอย มีใครอยู่ไหมครับ ขออนุญาตครับ อยู่บ้านไหมครับ
บ่มีไผอยู่เจ้า
<laughs> บ่มีไผอยู่กะ โอ้ ลิ้นจี่ไม่อยู่เหรอคะ
บ่ได้
ลิ้นจี่ไม่อยู่เหรอครับผม
เออ ไปทำงานแน่
ลิ้นจี่ไปทำงานกะ
เออ ไปทำงานกัน
โอ้
ลุกบ่ได้เขาเจ้าก็
จ้า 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 บ่ได้มาสักเตื้อ บ่ได้เที่ยว บ่ได้มาเที่ยวหาสักเตื้อ
เจ้า
เมื่อก่อนก็ลิ้นจี่ไปขายนมด้วยนี่แหละ
เออ
นะครับ โอ้ อันนี้เป็นคุณแม่ของลิ้นจี่กะ เจ้า นะครับ ที่บอกสบาย
มีไผอยู่เขาเอาข้าวมาหื้อกินก็ไปพุ้นล่ะ
จ้า
เออ จ้า ไปทำงาน
ครับผม ไปทำงานแล้วกลับมาประมาณกี่โมงอะน่ะ
เจ้า
นะ โอ้ มีพระด้วยกะ
ฮะ
น่ะ มีพระด้วยกะ มีพระสององค์เลยกะนั่นน่ะ
เจ้า 2 ทุ่มพุ้นน่ะ
เหรอ
มาน่ะ
โอ้ เลิกงานประมาณ 2 ทุ่มนี่นะ
น้องวิวแต่ไปทำงาน เออ เภสัช
เภสัช อาหารสัตว์อะเนาะ
เออ
นะฮะ โอ้ อันนี้
ถ่ายรูปโอ้ยาย
ค่ะ ก็อยากเห็นอยากเจอ พอดีก็คือรู้จักกับลิ้นจี่อยู่ โอ้ย สู้ๆ ค่ะ
เออ
เก่งมากค่ะ เอาละเนาะ อายุเท่าใดแล้วนี่
เจ้า
อายุเท่าใดแล้ว
ฮะ
อายุเท่าไหร่
เจ้า หูก็บ่ได้ยิน
อายุเท่าไหร่แล้ว
บ่ได้อะ
ฮะ
นั่งนี่นอนนี่ กินขี้นี่เยี่ยวนี่ กินนี่แต่อันน่ะ
เออ
เออ ไปไหนบ่ได้ ไปเปิดพัดลมก็ไปบ่ได้
โอ้
อันนี้เนี่ยเปิดตืดไว้เหีย
เออ เออ เออ
ออกบ่ได้เขาเจ้า ป่วยมานี่ได้ปี๋ป๋ายล่ะ
โอ้ ปี๋ป๋าย
ให้ต๋ายก็บ่ต๋าย
โอ้
อายุยืนเนี่ย
จ้า
100 ป๋ายน่ะ
เนอะ
เออ 104 ปี๋ โอ้ ตุ๊เจ้าเปิ้นต๋ายมา
104 ปี๋
เออ จึงบ่ใค่อยู่แล้วเนาะ มันลำบาก ย่างบ่ได้ หูก็บ่ได้ยิน ต๋าก็หันเบียงเดียวนี่
เออ
เบียงนี่บ่หันน่ะ
เออ
มืดหมดอ่ะ
แล้วหันหน้าก็นี่
หันข้างเดียว
นะ
เออ
หล่อก่อ
ผ่อกะ หันหมดอ่ะ
เออ เป็นคนหล่อก่อเนี่ย คนที่มาเนี่ย
เออ มาถ่ายเนี่ย หล่อกะ หล่อกะ
หล่อกะ
หล่อกะ มีรักยิ้มเห็นเหรอ
มีรักยิ้มเห็นเนาะ เมื่อก่อนน่ะ
น่ะ
นะลิ้นจี่ไปขายนมด้วย
ขายอย่างนะ
นมเปรี้ยวนี่นมเปรี้ยวนี่
นมก็
ครับ วันเนี้ย
สตางค์บ่มีซื้อ
นะ
น่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้หนึ่งชุดเด้อ
นมนี่หมอกอ่ะ สตางค์ก็บ่มีซื้อเอาให้ยายกะ
นี่แหละเจ้าฮือยายหนึ่งชุด
ยายจะบั่นป้อนเถอะ
หนึ่งถุงหนึ่งถุงจ้า
บุญหักสมหักษา
จ้า ปันปอนอ่ะ
เอออยู่ดีมีสุขบ่เจ็บบ่เป็นบ่ไข้บ่หนาวจื้อหยัง
สาธุโอม
ฮะ
ชื่อโอม
โอม
ครับ
ขอให้คุณโอมขายหมดขายเสียงขายดิบขายดี
สาธุสาธุ
ขายไม่เทน้ำเทถ่าเนอะเปิ้นเอามาบริจาคให้อยู่ดีมีสุข
สาธุ
บ่เจ็บบ่ปวดบ่ไข้บ่หนาวกล้าแม่นขายหมานทุกสิ่งทุกประการเทิน
สาธุ เก่งจังเลย
นั่นน่ะ เจ้า
เก่งจังเลยนะ
โอ้ได้กินนม
ค่ะ
ได้กินหยังอะทุกวันนี้
โอ้ครับผม
ไปบ่ได้นั่นกะ
อืม
สตางค์เขาบ่ฮื้อ เขาบอกไปจ้อยไปเนี่ยเอาไว้อย่างนี้น่ะ
จ้าจ้าจ้าโอเคนะขอบคุณมากเนอะนะครับผมเดี๋ยวผมไปขายบ้านอื่นต่อเนอะ
เจ้า นั่นน่ะ เจ้าขอบคุณจะหลาย
จ้าจ้าจ้า
ให้อยู่ดีมีสุขกันขายหมานทุก
จ้า จ้า จ้า
รอก็รอนี่นะ
<laughs> รูปหล่อใจดีด้วย
รอด้วย
<laughs> ครับครับครับขอบคุณเนอะ
มีเมียแล้วกะ
ฮะ
มีลูกกี่คน
มีแล้วจ้ามีครอบครัวแล้วมีลูกหนึ่งคน
ดีแล้วลูก
ครับผมไปแล้วนะบ๊ายบายครับ
เจ้าบายบาย
<laughs>
อยู่ดีมีสุขเนอะแม่ขายมา
ก็มาขายนมแถวนี้ก็เลยเดิน เดินมาดูบ้านลิ้นจี่ นะฮะ ลิ้นจี่เขาเป็นคนที่ขายนมเก่ง ก็ ขายนมอยู่ที่ร้านหมูกระทะก็เก่งมาก <laughs> ขอบคุณมากครับผม